ต่อไป tactical load โหลดจาก side saddle tactical load เหมาะกับ การดึงจากข้างล่างแล้วยัดเข้าไปในหลอด ทำได้สองแบบ แบบแรกเอาปากกระบอกปืนขึ้น ดึงจาก side saddle แล้วยัดเข้าไป ตาก็มองไปเรื่อย แบบที่สอง หยอดจาก ตำแหน่งนี้สมมุติเรายิงออกไป พลิกข้อมือ จับตรงเหล็กไม่ได้มันร้อนพลิกข้อมือขึ้น ยิงออกไป เติม พลิกข้อมือเอานิ้วไว้ตรงนี้แล้วก็มองไปเดินไปก็ว่าไปยัดเข้าไป แล้วก็ปั๊มแล้วก็ยิง สองแบบ วันนี้แดดร้อนดี อ่า ยิงออกไปสองนัด อ่าผมจะยิงออกไปหนึ่งนัดแล้วก็ tactical load เข้าไป ให้เต็มหลอดหลอดผมบรรจุได้สี่นัด ยิงหนึ่งนัดแล้วก็ tactical load พร้อม ดันแปดสิบดึงเข้ามาหาตัวยี่สิบ อ่า มานี่ ต่อไปจะเอา จาก ด้านล่างเหมือนกัน แต่จะพลิกขึ้นมาอยู่บนไหล่ ลองดู สมมุติว่าผมยิงออกไป เสร็จแล้วผมจะพลิกกลับปิดข้อมือนิดนึงพลิกกลับปิดข้อมือ จอดเข้าไป แล้วก็ ยิง อ่าประมาณนี้ ต้องไปซ้อมดู หาเวลาซ้อมด้วย